คณะกรรมการกำกับดูแลและสนับสนุนการบริหารงานกิจการสวัสดิการในเชิงธุรกิจของกองทัพบก ขอสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ การถวายการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ พระราชดำเนินไปประทับแรม สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสมปฏิพัฒน์และลานนา ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยและความไว้วางพระทัยจากพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จประทับแรม ขณะทรงไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจ หรือเป็นการเสด็จส่วนพระองค์ในพื้นที่ การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสมปฏิพัฒน์ได้แปรสภาพเป็นโรงพยาบาลสนาม อำเภอหัวหิน เป็นสถานกักกันโรคท้องที่และหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ เพื่อรองรับผู้ป่วยจากต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาเข้ารับการรักษา และเป็นสถานที่กักกันที่ทางราชการกำหนด เพื่อรองรับข้าราชการกองทัพบกที่ปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกในต่างประเทศ ผลประกอบการของกิจการสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกทั้งสามแห่ง ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลา เจ็ด เดือนสรุปได้ดังนี้ สวนสมปฏิพัฒน์มีกำไรประมาณ สิบหก ล้านบาท ชัยนารายณ์ริเวอร์ไซด์มีกำไรประมาณ สาม ล้านบาท และลานนา มีกำไรประมาณ เก้าแสน บาท ทั้งนี้คาดว่าผลประกอบการในครึ่งปีหลังของทั้งสามแห่ง จะมีผลกำไรขั้นต้นตามประมาณการของปี หกห้า ที่ได้รับการอนุมัติรวมกันทั้งสามแห่งเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท การปรับปรุงและซ่อมแซมและการพัฒนาสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกทั้งสามแห่งสรุปได้ดังนี้ สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสมปฏิพัฒน์ได้ดำเนินการปรับปรุง ระบบการจองห้องพัก โปรแกรมบัญชี ระบบโทรศัพท์ เพื่อให้กำลังพลและประชาชนทั่วไปสามารถจองห้องพักได้ง่ายและสะดวกขึ้น ปรับปรุงระบบผลิตน้ำดิบ ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย ห้องครัว รวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิด และระบบล็อกด้วยคีย์การ์ดของห้องพัก ปรับปรุงห้องพักรับรองเพื่อรองรับการถวายการรับเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์ ปรับปรุงห้องบังกะโล บ้านทรายเงินและบ้านทรายทอง ปรับปรุงบ้านพักรับรองของผู้บังคับบัญชาชั้นสูง ปรับปรุงโรงนอน เรือนทอง ห้องประชุมกิ่งสน ห้องประชุมราชินีแห่งการรบ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นหมู่คณะ ปรับปรุงห้องทะเลจ้อง เพื่อเป็นจุดแลนด์มาร์คและเช็คอิน เพื่อให้ลูกค้าชมวิวและถ่ายภาพ และเปลี่ยนหลังคาร้านอาหารทิวสน ทั้งนี้ในส่วนของสนามกอล์ฟสวนสมปฏิพัฒน์ได้ดำเนินการปรับปรุงบ้านพักพนักงาน และเจ้าหน้าที่ของโรงแรม ซ่อมหลังคา และปรับปรุงระบบน้ำของคลับเฮาส์ และก่อสร้างแนวกำแพงกันคลื่นตามแนวฝั่งที่ติดกับทะเลของสนามกอล์ฟ เพื่อป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่ง สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกชัยนารายณ์ริเวอร์ไซด์ได้ดำเนินการปรับปรุงห้องพักตึกสาม ซึ่งเดิมเป็นห้องสำหรับพลขับ ให้เป็นห้องพักที่เปิดให้บริการได้จำนวน ยี่สิบ ห้อง วางระบบรดน้ำกึ่งอัตโนมัติ ก่อสร้างท่าขึ้นลงพร้อมทุ่นลอยน้ำ ระหว่างสถานพักฟื้นและพักผ่อนกับสนามกอล์ฟแม่กกกอล์ฟของมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด รวมทั้งปรับปรุงเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์ ทั้งนี้สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกชัยนารายณ์ริเวอร์ไซด์ได้รับมาตรฐาน สี่ ดาวจาก อโกด้า โดยรับคะแนนความพึงพอใจจากลูกค้า อโกด้า เก้าจุดห้า เต็ม สิบ สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกลานนาได้ดำเนินการปรับปรุงด่านฟ้าบนห้องประชุมพลอยชมพูให้เป็นห้องจัดเลี้ยงหรือห้องประชุม ติดตั้งงานเปิดทางเดินจากระเบียงบ้านพักเชื่อมมายังสระว่ายน้ำ และปรับปรุงระบบการผลิตน้ำดิบ ระบบไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยและดับเพลิง การจัดการอบรมให้ความรู้และการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่สรุปได้ดังนี้ สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกสวนสมปฏิพัฒน์ร่วมกับศูนย์การกำลังสำรองดำเนินการโครงการอบรมความรู้และทักษะการให้บริการในธุรกิจโรงแรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะงานด้านการให้บริการอย่างมืออาชีพ และกิจการสนามกอล์ฟสวนสมปฏิพัฒน์ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟหัวหินชะอำกอล์ฟเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์สวนสมปฏิพัฒน์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย งานด้านการพัฒนาสวัสดิการให้แก่กำลังพลของกองทัพบกและครอบครัว ได้ดำเนินการปรับราคาค่าบริการห้องพักและค่ากินฟรีของทั้งสามแห่ง เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่กำลังพลชั้นผู้น้อย และข้าราชการบำนาญให้มาใช้บริการมากยิ่งขึ้น แบ่งเป็นสองกลุ่มประกอบด้วย กลุ่มที่หนึ่ง ได้แก่กำลังพลชั้นยศตั้งแต่ร้อยเอกลงมาและข้าราชการบำนาญ กลุ่มที่สอง ได้แก่กำลังพลชั้นยศตั้งแต่พันตรีขึ้นไป ซึ่งยอดการใช้บริการห้องพักหลังดำเนินการปรับราคาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน มีรายได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท กลยุทธ์ในการเพิ่มรายได้ให้แก่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกทั้งสามแห่งมีดังนี้ การจ้างพนักงานที่เคยเข้ารับการฝึกอบรมจากโรงแรมแบบชั่วคราวในช่วงฤดูการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานประจำ การปรับปรุงระบบการจองห้องพัก และการพัฒนาเว็บไซต์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถจองห้องพักได้โดยตรงกับทางโรงแรม การจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับการจองห้องพักล่วงหน้า Stay and Pay ห้องพักราคารวมค่ากินฟรี และแพ็กเกจค่าเข้าห้องพักพร้อมสัตว์เลี้ยง การเพิ่มกิจกรรมสำหรับผู้เข้าใช้บริการห้องพัก อาทิเช่น กิจกรรมทางน้ำ กิจกรรมปาร์ตี้ริมหาดทราย กิจกรรมเรียนทำอาหาร และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชุมชน สำหรับแผนการดำเนินงานต่อไปในอนาคตของกิจการ เพื่อสร้างรายได้และลดค่าใช้จ่ายได้แก่ โครงการระบบพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์ เพื่อลดต้นทุนค่ากระแสไฟฟ้า และโครงการนำรถเก่ามาแปรสภาพเป็นห้องพักหรือรถบ้านสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศจากการเข้าพักในโรงแรม คณะกรรมการกำกับดูแล และสนับสนุนการบริหารงานกิจการสวัสดิการในเชิงธุรกิจของกองทัพบกขอจบการชี้แจง